นี่นานๆทีจะเห็นครบทีมนะบอกให้
แก๊งสามจ่าเลยไง
<laughs> ยังไม่ครบเพราะว่าขาดอีกคนนึง <laughs> อีกคนนึงยังไม่มา
บรรลัยทีม
บันไลที
<laughs> มาจากกรุงเทพ
หายกระเป๋ามาเงินนี่เป็นกระสอบ
เป็นกระสอบเลยวะ
เออ
โอ้ยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดีค่
บ
มา
ะ
เย็นเลยมาถ่ายรูปกันในข้างนอกเลย
มา อยาก
ถ่ายรูปเพื่อเป็นสักขีพยานหน่อยว่ามาถึงที่บิ๊กสระแก้วแล้ว
ว่ามาหอดแล้ว
เออ
นี่เมื่อกระเป๋าเงินเราเลยเสียยังน้องเหมย
เออ
อ๋อ
หอบเงินหอบคำมาเองเลย
ปวดพูดเลยว่าเราเนี่ยวะ
มา
มาเจ้าอยู่กลางเลย
มา
ซื้อเงินสดนะครับเคสนี้มาจากกรุงเทพ
โอเคคร
โอัเค
บ
คือได้มาซื้อไก่ได้เงินสดเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
คือเดี๋ยวมาสื่อไก่แท้
นะ
เจอเพจปลอมด้วยพี่เจอเพจปลอมด้วย
โอ
ก็เลยมานี่เลย
้ ยแต่ได้โอนเงินไปว่าจ้ะ
ไม่ได้
โอเค
ตั้งลูกที่ด้วยวะเนี่ยไม่รู้ใช่ลูกทีมด้วย
นะครับ ตามพี่เสมมาเพจปลอมก็
ใช่
อืม
คือพี่เสม
ใช่
เพจปลอมอันนี้คือเพจปลอม
แล้วผมมาถึงสระแก้วตรงนี้แล้วผมบอกว่ามาถึงสระแก้วครับเขาก็บอกผมไปเลย
แมน บล็อกเลย พอบอกถึงสเกลบล็อกเลย โอ้สุดยอด
ดูกระเป๋าเงินโอ้โ
นี่
โอ
ห
้
จบสดวันนี้รับรถกลับบ้านเลย
สุดยอด รับรถกลับบ้านเลย
จ้า โอ้
โอ้ของ
โอ
สุดยอด
แท้
้สุดยอดกินข้าวยัง
เราเดี๋ยวแวะไปให้ทิ้งเลยข้างๆทางนี่ก็ได้
สั่งให้เขาหน่อยแล้วก็สั่งให้แก
กินข้าง สั่งให้เขากลับบ้านเลยไม่ต้องไปให้เขาไปสั่ง
เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวผมสั่งไลน์แมนมาให้
ฟรีอยู่แล้วลูกค้ามาที่ต้องใช้สิทธิ์
กินข้าวอยู่พี่ก่อนจังออกไปกินให้แล้วจัง
ไปเมื่อ
ไม่เป็นไรพี่เริ่มจะมืดแล้วเขาจะขึ้นกรุงเทพประมาณ5 ทุ่ม
เมื่อ บ่มืด ไปสั่งมาแป๊บเดียวกินก่อน
ไม่ใช่ก็ให้ขึ้นรถให้แกกิน
แมนเอาขึ้น
เออ
ตามทาง
รถกลับ
ฮอสกลับบ้านไปกินกลางทาง
มารถยังนี่
มอไซค์นี่พี่
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
โอ้มามอไซค์เห
โอ
จากกรุงเทพ้
รอ
โอ้
เลยอ่ะ
มาจากกรุงเทพ
ใช่
จริงอ่ะ
ยอด
โอ
มาตั้งแต่ 5 โมงเช้าแล้วเนี่ย
้ โอ
โอ้มีสาสีมันสุดยอดอีหลี
้ ตัวคนมา
เฮ็ดไหนคนหอบเงินมาแต่กรุงเทพมาซื้อรถน้ำเฮาได้ดิเออ
ต้องขอบคุณมันเด่นที่จริงเนี่ย
เมื่อกี้เลยไป ถามเขาประมาณ
จ้ะ
เขาบอกว่า ก่อนถึงปั๊มปตท
อ๋อ
ไม่จอดรอบนึงเลยแต่ไม่รู้ว่ายังไง
จ้ะ
อ๋อมาจอดดูแล้ว
ใช่
จอดดูสักพักแล้ว
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะดีสุดอะไรดีที่สุดใช่
ดีที่สุดสระแก้ว
เออ
ใช่เต็นท์ชื่อว่าดีที่สุดสระแก้ว
จ้ะ
ผมเข้าใจว่ามันไอ้เต็มชื่อนี่อะไรอ่ะ
เกษมรถซิ่ง
เฮบิ๊กอะไรอย่างนี้
บิ๊กสระแก้ว
อ๋อบิ๊กสระแก้ว
บิ๊กอะไรเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวจะขึ้นป้ายบิ๊กสระแก้วให้
บิ๊กสระแก้วให้กำลังทำอยู่
ขึ้นใหญ่ๆเลย จ้ะ
เต็นท์เดียวกันนี่แหละนะครับเอาเยอะสั่งข้าวสั่งปลาให้แกกิน
โอเคขอบคุณมาก
จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
นะครับ
ๆนั่งกินข้าวนี่หรือว่าห่อกลับ
ะ
เอาสั่งข้าวให้แกหน่อยไม่เป็นไรมาแล้วต้องกิน
เมียน มากินเลยกินเลยนะครับผมกะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้
ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะคะป้ายดีที่สุดสระแก้วนะคะ
นะครับ
ตอนนี้เรากำลังสั่งเฮ็ดป้ายบิ๊กสระแก้วใหญ่ๆเลยเพราะว่า
บิ๊กสระแก้วอยู่ แมนครับ
คนจำแต่นาบิ๊กสระแก้วเกษมรถซิ่ง
ครับ ครับ
เหมยไม่ใช่หมวยเสียบันทะ
แมนครับ
เข้ากองกันอยู่มองนี่ดีที่สุดสระแก้วนะคะตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วเดี๋ยวถามอีกสระแก้วไหนมีหลายสระแก้วนะ จังหวัด สระแก้วเด้อ อยู่จังหวัดสระแก้วนะคะผ่านไปผ่านมาแวะมาได้เลยนะคะบ่ว่าลูกค้าจะมารูปแบบใดสิมาเบิงรถซื้อๆหรือว่าสิมาซื้อเลยจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ยินดีให้บริการจ้า
จ้า นะครับ
มา
เอาเสียเสียม
ไม่ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ค่ะ
นะแรกแล้วครับ
ฝากกดติดตามช่องบิ๊กสระแก้วดีที่สุดไว้ด้วย แล้วก็พวกเราทุกช่องทางด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ครับ